สวัสดีค่ะทุกคนลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าที่ ที่ไม่ประจำนะคะ และลูกค้าทั้งปัจจุบันและลูกค้าอนาคตเลยเนาะวันนี้คุณมาดูรีวิวสินค้าจริงของปุณกันปุณจะเอาผ้ากันเปื้อนมาให้ดูเนาะผ้ากันเปื้อนงานงานแบบผ้ายีนอะคุณคะคุณไปเอาผ้ากันเปื้อนรุ่นรุ่นนี้อีกผืนมาอ่ะคุณมางานอ่ะเขามีหลายสีรุ่นนี้ห้าหกสีเลย แต่วันนี้ปุณเอาสีดำกับสีสีออกกึ่งกึ่งแน่ใจอ่ะมันเป็นเหมือนเทาอมอมเทาน้ำตาลเนาะเดี๋ยวเอาให้ลูกค้าดูคือเขียวขี้ม้าอ่ะแฟนบอกว่าเป็นเขียวขี้ม้านะคะ สงสัยต้องไปตรวจเช็คสายตานิดนึงตาเริ่มจะบอดสี เพราะว่ารีวิวไปหลายตัวมาก เนาะอ่าสีดำสีดำเป็นสีที่คลาสสิกนะคะ แล้วมีสีเบจที่เป็นสีคลาสสิกลูกค้าชอบสั่งร้านร้านกาแฟร้านร้านอาหารพวกนี้นะคะ หรือว่าเอ่ออ่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณมีถ่ายภาพนิ่งให้ มันตรงนี้มันจะเป็นป้ายป้ายหนังเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานป้ายหนังเลย รุ่นนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ผืนละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ ถ้าสั่งเยอะเดี๋ยวคุณมีส่วนลดให้นะคะ งานร้านกาแฟใช้โดยเฉพาะร้านกาแฟใช้กันเยอะรุ่นนี้อ่าเป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ขอวัดละกันวันนี้คุณขอวัดความยาวให้ดีกว่าผ้ากันเปื้อนนะวัดวัดวัดเป็นเซนให้นะคะลูกค้าคะ ความยาวเขาเป็นเจ็ดสิบห้ากว่ากว่าเนาะเกือบเกือบเจ็ดสิบหกนะคะ ความยาวของผ้ากันเปื้อนตรงนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกแหละเจ็ดสิบหกเซนนะคะเจ็ดสิบหกเซนส่วนความกว้าง ความกว้าง ความกว้างความกว้างตรงตรงสายความกว้างเนาะความกว้างหกสิบห้าเซนค่ะความกว้างหกสิบห้าเซน แล้วตรงสาย สายบางคนชอบถามเวลาสั่งผ้ากันเปื้อนว่าเออคนอ้วนใส่ได้ไหมจริงๆอ่ะเออเขาทำเผื่อเผื่อไซส์ big size อยู่แล้วค่ะในส่วนของผ้ากันเปื้อน ห้าสิบเจ็ดจุดห้านะความยาวสายดูซิสองสองด้านเท่ากันไหมนะคะห้าสิบเจ็ดจุดห้า เท่ากันค่ะความยาวห้าสิบเจ็ดจุดห้าแล้วอย่างอย่างสายคล้องคอเขาเป็นกระดุมกระดุมแป๊กให้ตรงนี้เออใส่ตามสรีระความสูงของพนักงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุณลองปุณลองใส่ให้ดูดีกว่า แผ่นแผ่นแผ่น อืม ประมาณนี้ เอ๊ต้องวางวางกล้องเป็นแนวเป็นแนวนอนเนาะโอ้ยขนาดขนาดปุณปุณตัวเตี้ย ตรงนี้ยังสายเขายังแป๊กอะยังไม่ยังไม่พอกับความสูงของคุณ PunwarinUniform เลยค่ะ <laughs> อาจอาจจะต้อง ติดกระดุมเพิ่มนะคะ ตัวนี้อาจจะติดกระดุมแป๊กเพิ่มหรือว่าใช้เป็นเข็มกลัดรัดได้นะคะอ่าเดี๋ยวขอจับประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วอีกสีนึงอีกสีนึงสีเขาประมาณนี้เขียวขี้ม้าเนาะรุ่นนี้เป็นเขียวขี้ม้านะคะ แบบเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายป้ายหนังเออแนะนำว่าถ้าลูกค้าเออจะปักโลโก้เน้นเป็นงานปักเนาะงานงานงานสกรีนอ่ะมันจะไม่สวยเท่างานปักคุณการันตีเองแล้วอายุการใช้งานของงานปักอ่ะมันจะยาวนานกว่านะคะ ปักโลโก้ตรงนี้สวยมาก หรือว่าอาจจะถ้าไม่อยากปักอาจจะทำเป็น arm แล้วเอามารีดกับกาวร้อนได้นะคะโอเคสำหรับผ้ากันเปื้อนรุ่นนี้คุณฝากไว้แค่นี้